ตอนนี้ถ่ายทำคลิปสองเลยพี่น้อง
เพราะว่ามันไม่มีใครดูแลไง
นกปากห่างกระปั๊มอยู่พี่น้องคนหลายซะ
มา รู้สึก ปวดหัวเข่าเนาะ แปดสิบ
นี่คือบริเวณหนองหานนะพี่น้องเอ้ย
เกิดมา
วันนี้ผู้ข้าป๋าทองคำขึ้นเรือ
ขออะไร
มาถ่ายทำที่หนองหาน นกปากห่างครับก็นั่งเมาอยู่พี่น้องเอ้ย นี่คือเขตบริเวณหนองหานเนาะ วันนี้ป๋าทองคำ ได้มาครั้งแรกของในชีวิตนะพี่น้อง
ยัง
มาเบิ่งหนองหานขึ้นเรือเนาะ
ยัง มาไหนมาเอง
ขึ้นเรือ ถ้าทำรีวิวเนาะพี่น้องดูหนองหานบ้านเฮาเนาะ มากับพี่น้องบ้านห้วย บ้านท่าเยี่ยมบ้านท่าเยี่ยม
โอ้ย โตมาหาลูกเลยโตกินไม่ให้ครับ
บ้านท่าเยี่ยม
มันไปของเป็นข้าวไหน
แดงพุ่มเนาะเขาเจ้ามานำกันเนาะ
ไม่เคยไหน
ที่จริงก็แม่นมีหมู่เลยแต่ไปแต่เช้าพี่น้องแต่มื้อนี้บ่มีหมู่ เพราะว่าขึ้นเรือต้อง
ถ้าพ่อยังแม่เราพ่อจะโดดแล้ว
เป็นเป็นทีมนะพี่น้องเอ้ย ถ้าไปผู้เดียวก็ห้าร้อยเนาะพี่น้องเหมาลำเนาะ ไปสองคนหรือไปสามคนก็ห้าร้อยคือเก่าได้พี่น้องเอ้ย ไปสี่คนก็ห้าร้อยเนาะ
แค่นี้แหละ
ถ้าไปห้าคนพอดีลงตู่ห้าร้อยเป้คนละร้อยพี่น้อง เมื่อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำมารีวิว เรื่องหนองหานเนาะพี่น้องหนองหาน
ถ้าว่า
หนองหานบ้านเฮาเนาะว่างบัดนี้ได้
มาไม่ได้มาวะ
ข้าก็บ่เคยมาดอกหนองหาน ครั้งแรกในชีวิต ได้มารีวิว ถ่าย
บอกว่าบอกว่าบ่ต้องไปมันบอก
วิดีโอ ให้เห็นทั่วโลกเนาะพี่น้อง นี่คือหนองหานบ้านเฮาเนาะ
เอา สรุปว่า โอเคจะยังไม่ได้โทรยกเลิกแล้ว พ่อแล้วบอกว่าไป
ทางพ้นก็เป็นโรงพยาบาลพี่น้องค่อยๆ
ไปอีกว่าไปไม่ได้ไปหรอวะ
โรงพยาบาลสกลนครค่อยๆนี่
โอเค โอเคจากนั้นโทรบอกยกเลิกนะทีนี้
อันนี้ก็ ทีมงานมาเดียวเนาะ
บอกว่าพ่อไปไหน
พระเจ้ามาเดียว
โอเคจ้ะจ้ะ
ถ้าคนบ่พอก็บ่ได้ไปเนาะพี่น้องวันนี้คนพอได้โอกาสได้ไปนำเดียวเนาะพี่น้องพระเจ้า
โอเคจ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะเดี๋ยวโทรบอก ต้องไปกันเนาะ โอเคโอเคจ้ะโอเคจ้า
เจ้าก็มานำกันกับผู้ข้าป๋าทองคำเนาะ
โอเคจ้ะได้ได้ จ้า ทำยังไงเหรอ
นี่ก็เจ้ามาหาปลาหรืออะไรบ่รู้ได้เรือน้อยพุ่นเรือหาง
ให้เอาไม้ยื่นตาลูก
พื้นที่กว้างพอสมควรนะพี่น้องเลียวของใดก็หนองหานใหญ่เลยนะ นึกว่ามันสิบ่ฮอมบ่กว้างปานใดลงมาแล้วเว้ย แต่กว้างใครเติบเลยพี่น้องกว้างหลายเติบอยู่ได้ อันนี้สงสัยเป็นเกาะลอยน้ำบ่ คิดว่าได้พี่น้องเอ้ย สงสัยจะเป็นเกาะลอยน้ำมาเลย เบิ่งแล้วได้
เออเขาโทรมาบอกเสียไม่ได้ไปแล้วยกเลิกแล้วเด้อ มาเลยมาเลย
ครับ
เฮ้ยโทรบอกพ่อเนี่ย
ถ่ายลายก็
เลิกก็คือไปก็ได้
เพื่อสิยาวพุ่นนะพี่น้องเนาะ
มาแล้วเลิกนะเสีย
น้อยผู้ข้าจะปิดคลิปไปก่อนเนาะพี่น้องพอส่ำนี้
แม่